นี่คือกระทงตามที่เขาจะ มีประเภทการวางเพลิงคอยจุดแล้วก็ส่งจุดส่งจุดส่งจุดส่ง เขาเล่าว่าผมเกิดไม่ทันมาไม่รู้เขาเล่าว่าตัว มาจาก เมืองลาว ซึ่งถูกกวาดต้อนในสมัย สมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งในตากจะมีอยู่สองจุดไปดูได้ที่เชียงทองจะพูดแกงเงี้ยแสบมะเขีย พวกลาวชัดๆแต่อีกที่หนึ่งก็คือหัวเดียด กลุ่มนี้เขาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นประเพณีจากเวียงจันทร์ติดตัวมาตามที่กวาดต้อนมา เขาก็นำประเพณีนี้มาใช้เมื่ออยู่ที่ไหนประเพณีนี้ก็ติดตัวคนมา ประเพณีนี้มีสองศาสนารวมกัน ศาสนาหนึ่งคือศาสนาฮินดู ในเรื่องของการสืบชะตาแต่เดิมเนี่ยเขาถือว่าวันเพ็ญเดือน12จะเป็นที่ปลง ในสิ่งที่ไม่ดีลงไปในกระทงแล้วเผาทิ้งเพื่อ ตามความเชื่อตามศาสนาฮินดู แต่ก่อนลอยกระทงเขาจะมีการชักพระป่าน้ำเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย เห็นปะ เขาจะนิมนต์พระสงฆ์มาชักพระป่าน้ำอันนี้เข้าในส่วนของศาสนาพุทธ ในเรื่องของการให้ เมื่อให้ ก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ดี ไปตามสายน้ำ หมายถึงเนี่ยตรงเนี้ยแต่เดิมเนี่ยเขาจะปลงผม ปลงเล็บปลงเนื้อที่ไม่ต้องการส่วนใดที่ไม่ต้องการของร่างกายปลงไว้แล้วก็ใส่กระทงไว้กระทงก็คือกะลา หมู่บ้านใดมีคนจำนวนเท่าไหร่ กะลาก็เท่านั้นกระทง แต่เผอิญท่าน